มาไม่ให้สู้ไม่เสียงเลยนี่ พี่ก็ไม่เห็น
ไอ้มีตัวนี้แหละเมื่อกี้ลงอยู่ตรงนี้แหละ
ยืนอยู่ตรงไหน
เนี่ยตัวนี้แหละเองเห็นเองอยู่น่ะเองบอกว่าโน่ไปเอาโน่ใช้มีไปเอาน้ำอ่ะ บอกไป
เดี๋ยวค่อยไปเอาลง
ก็ไม่เคย
เดี๋ยวค่อยไปเอาลงแป๊บนึงปวดขี้
ขนมปังวันไหน
อืมนกร้อง
แต่หมดสงัดจะรีบเลย แบบเงียบกริบไม่พูดเลยเลย
จริงเหรอไม่ไม่ได้ยินจริงบอ
ถ้าทำเห็นไม่พูด
<laughs> งงเนาะโอ้ลูกขนุนบักหมากมี่ เบลเลอร์เลย ดกจริงๆเลย เร่ อืมหล่นหล่นหล่นจนจอบหล่น เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้ว อ่าใส่ไปแล้วไป อ่าไปเทไปฝั่งนู้นแล้ว โยนโยน โยน เออ ใช้นี้เองเลยเหรอ
ดูคันนั้นเดินหน่อย
นี่เดินไม่ได้ ประมาณออก
เสียงนี้เบากว่า
เดินหา
รถคันนี้เสียงเบากว่า เสียงเบาคันนั้นนะ แดดจัดวันนี้เมื่อวานฝนมันตก เดี๋ยว สองคันอันนี้คันเท่าเท่าโอ้รุ่นหมาเนี่ยเห็นแล้ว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 หมา โอเค
ไม่ทีนี้แหละ
เอาปุ๋ยลงนาอีกแล้วเด็กสองคนเก่งมันจะเอาคันไหนลงก่อนที่ อ่ะเลยเทลงไปเลย
เล็กเก่าเล็กเก่า งานได้ไม่ได้ไง เรียบร้อย ขาดเครื่องระบาดเพื่อนนี่
ไม่ไม่
ไม่ใส่หมวกเหรอ
มันมีเชือกมัดเลย
เอง เทไป ไม่เจอเลยปะ พี่น้องเอ๋ย แดดแรงมากเลย
จอดชิดเกินไปน้องเมย์
ไหน พี่เพียบไปไหน ไปให้วัวแน่นอนน้ำวัวแน่นอนเลย ขับไปแล้ว
เมียน
โลโก้เขาสีเขียวแล้วแหละนันทวันอ่ะ อืมแต่ก่อนมันไม่ไม่มีเปิดเพลงหรอกนะดีเจเปิดธรรมดาเปิดก่อน แต่หลังๆก็ นางเหล่านั้นยุบตายจากหมดก็เลยนันทวันอยู่อยู่ประจำ
ตามใจวัยรุ่น
อยู่ตลอดเวลาดังตลอดไม่มี แต่ก่อนมันมีหลายหน่วยนะ
ถ้ารู้ว่าฉายที่ไหนแต่
อีกสองรถมั้งปุ๋ยอ่ะ
มอนหกร้อย
หืมหกร้อยเหรอ
ยมบันเถอะ
กี่โมงแล้วตะเมียน
วัวนั่นมันไม่มีที่ผูก
แป๊บเดียวเอง
มันไม่มีที่จะได้ให้เขาไถ
อืม
วัวจะอยู่ในคอกแล้วทีนี้ แต่มือเจ้าห้อยบน
ไป แดดจัดมากเลยช่วงนี้น่ะ อ๋อทำไปขุนออกคันที่สอง หมดก็พอดีอีกเที่ยวหนึ่ง
ทะเลียนะครับ เปิดข้างนี้
เปิดข้างไหน
ข้างหลังก็ทะเลีย
ลองดูสิ
ต้องมากุยกายตรงนี้ดินะมี
เปิดยัง
กีตาร์กันเดี๋ยวดัง
อ้าวปล่อยไป
หลัง
บ่ายสามแล้วใช่ไหมตอนนี้
ยังเกือบแล้วแหละ เออใช่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้น่ะ
ของผมด้วยแต่เมียนวันนี้รีบไปด้วย
ไปไหน
ของผม
ไม่ได้ไปตามไม่ได้ไปหรอก
ไปไป
หื
ไปไป
ไปทำไม
ไปเล่น
หืม
ไปสาว
รถล้างแล้วไม่ไปหรอก
ไม่ไปเรียนเดี๋ยวโชว์
รถล้างแล้วอ่ะไม่ไปหรอกเปลืองแฟบ อ่าทีละ
ก็ไปล้างจานต่อ
หืม เอา นั่น
เลย
อ้าวไปได้สามทางเลยเหรอ
เที่ยวเลย
อ้าวทำไปจะได้เสร็จ
ทำไป ก็ตากเลย
ไม่ไปคลองถมหรอกเขาจัดแล้ววันนี้น่ะ
จัดว่า ร้อน มีเคยเห็นตากล้องตกรถไหม เดี๋ยวก็ได้เห็นแหละ เนียน
อืม
มันก็ได้
โอ้อากาศร้อนมากท่านผู้ชมวันนี้น่ะ
แมน
ร้อนตอนบ่ายอะ
ร้อนมากมาก กี่องศาไม่รู้
วันนั้นนะสามสิบเก้าถึงสี่สิบนะโอ้โหสุดยอดเลย เสียงนกร้องจิ๊ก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 
ฮะเสียงนกร้อง
อ่ะลงไป
เตี้ยทางจัง เอ้ย จัง
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวอุกกาบาตตก
อ่าคุยงั้นแหละ พื้นเนี่ยมันใหญ่มากแปลงเนี้ยใหญ่ทีเดียวนี่แปลงเนี้ยได้ตั้งสี่คันแล้วยัง ยังไม่พอไม่พอเลย
จากลงเบรก
นั่นแหละ รถเขาวิ่งใหม่แล้วนี่
ไม่ใช่ รถอะไร
รถใคร
ใหญ่เนี่ย โอ้
นะ
กัน เยอะเรตุ ปิดประตู
อือหือตาไปมาแล้วไม่อยากไปหรอก
ไปบอมีนบอมลงสนาม
ถือไป
กูยังทำทุกท่าทุกวันเลย
ตัวนี้ตัวนี้ เออ อีกครึ่งคันอีกครึ่งลำจะหมดแล้ว อีกนิดเดียวก็หมดแล้วนี่
รถเร็วเนาะ
แท้เลยไม่ถึงไม่ถึงสิบนาที จะเสร็จอะไรนิดหนึ่งสักครู่หนึ่งก็จะหมดคัน
นั่นนี่มิน จะเปลี่ยนบอลนั่นนี่
มานิดหนึ่งมันจะได้เบาแรงเวลาเดิน เออถอยมานิดหนึ่ง ถอยมาเลย โอเคท่านผู้ชมก็ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนำเสนอคลิป บรรยากาศท้องทุ่งนาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ในช่วงถัดไปนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับก็ขอเก็บเก็บภาพบรรยากาศ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ <coughs> พอละมั้ง โอเค รถใครอ่ะ นอมันดับเครื่องล่ะ ครับสวัสดีครับเด้อบ๊ายบาย